เชียงแล้วอ่ะ
นี่ในที่สุด
เออเย้ เย้ ข้าไม่อย่างเมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว จะมีระเบิดเวลาได้ไหมอ่ะ
มึงเห็นกบ มึงเห็นกลมๆไหมเพื่อน
ไอ้เหี้ยชิบหายกูแพ้ใครดีจัง
หนักเลยวะ น่าสนใจระเบิดอุ้ยลืมเอาแชทออก
เนี่ยกูลงแล้วไหนเนี่ยมันจะลงไงวะ
กดที่ตัวโปเกมอนน่ะ
ลงยังอ่ะ
เล่นส
มึงลงยังก่อน
กูลงแล้วมึงกด double battle ยังมีโปเกมอนให้มึงเลือกไหมเนี่ย
กูลงแล้วเนี่ย
เลือกสองตัวนะ
เอาละสองตัวเหรอ เฮ้ยกูก็ไม่รู้ไอ้กูก็นึกกูก็นึกตัวเดียว มาแล้วเว้ย
ยีด
ชิบหายแล้วมันจะระเบิดกู
เสียใจด้วยเพื่อน ลาก่อน
กูเร็วกว่ามึงอ่ะ กูเร็วกว่าเว้ย
นี่เจ กูติดโฟกัสแซดมานะเว้ย ได้เวลา อิทโชไทม์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตูม โอ้ย
เบาจังเลย
กูทำอะไรเนี่ย
ก็ทีพอดีพี่อัพเลือดมานะน้อง
เอากูเป็นผีหนุ่มกูเป็นผี
ฮะ
อุ้ย
เดี๋ยวกูอุ้ย
อุ้ยแรงอยู่
อุ้ยชิว
ชิวมากเลยชิวมากเลย
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยตัวแก้ทางมาสัส
ชิว ที่บายเลยเยอะ
ตายก่อนแล้วกันมึงอะ
ตัวอะไรตายก่อนแล้ววะ เทล่าได้นะเว้ยลืมบอก
ต้องมีเชล่าด้วยเหรอ
น่าจะน่าจะเป็นเทล่า
อุ้ย
อุ้ยบัฟว่ะเชี่ย
มึงจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงจะมาอีกเหรอ
เอ้ยมึงเห็นไงปะ
กูไม่รู้ว่ามันคือชาแบบ
อุ้ยกระโดด มึงเห็นปะไอ้ที่มันสี่เหลี่ยมอันที่ห้า
มันคือท่าอะไรวะ
มันเป็นเทล่า ตายไปก่อนไปมึงอะ
ไม่ได้เลยเหี้ยกูเล่นไม่เป็นเลย
ตายไปก่อนไป อุ้ยสกิดของเพื่อน โอ้โห
นั่นไงสะกิดเหรอสะกิดเหรอ
อุ้ย
สะกิดเหรอสะกิดเหรอ
อุ้ย
สะกิดเหรอ
ชิบหายแล้วทุกคน มาเลย
สะกิดเหรอเฮ้ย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 ดี อ้าวก๊อปใครอ่ะ
ก๊อปจูเนเปอร์
ก๊อปผิดตัวเปล่า
ก๊อป
ก๊อปผิดตัวหรือเปล่า
ไม่มันออโต้ก๊อป อะไรเนี่ยเกียดมึงเอาท่าอะไรมาให้กู
ก๊อปผิดตัวแล้ว
มึงเอาท่าอะไรมาให้กูเนี่ย
แล้วมึงอ่ะก็ กูแล้วตัวโยนตัวเนี้ย
กูกดไม่ถูกเลยว่ะ
ดีคิดนานคิดนานนะดิ
ไอ้ที่นี่มันเป็นแมลงใช่ปะแมลงสายฟ้าโอเค ไป เอาลาก่อนเกลาดอส
ต่อเนาะ
มันตีไม่เข้าอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยจบได้อ๋อฮะฮะ อุ้ย
เอาวะ
โยนท่าเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาดิโต้กูหาย ดิโต้กูหายแล้ว เอาเอา
ตายหมดอ่ะ
เอา
ตายหมดเลย
อ๋อ เมื่อกี้มึงใส่ท่าเว้ย มันจะตีทั้งหมู่เว้ย จูนิเปอร์มึงก็เลยโดน
อ๋อเหรอ เอ้า
เมื่อกี้มึงกดคำว่าไอ
ไอ้เหี้ย
ดี ใช่ปะ อี ดี อะไรนี่แหละ
อ๋อเหรอกูเพิ่งดูว่ามันตีเพื่อนตัวเองด้วยไอ้เหี้ย
แล้วกูมีแต่สัตว์ปีกไง
นี่ก็เปิดต่อดิรอเหี้ยเลยอ่ะ สัตว์ปีกเหรอ
buff speed หน่อยเพื่อน ไปเลย
ว่าทำไมบัฟมาก็ตายเหมือนเดิมอ่ะเนาะ
อู้หู เล่นลูมเหรอโอ้โห
ว้าวดู
เอาละ โอเคลาก่อนทุกคน
จบแล้วมึงอ่ะจบแล้วจบแล้วนายคิน
เราจบแล้วเนี่ย <laughs> ขึ้นเลยเนี่ย โอ้ ไม่ ไม่ไง <laughs> วุน
รีเพย์ไหมน้อง
เอาใหม่เหรอ เอาใหม่สุ่มเจ็ดเลยไหมล่ะ
โอ้โหไอ้นานจัดเลยอ่ะ
<laughs> สุ่ม